อุ้ยดอกนี้ดอกใหญ่ดอกใหญ่2,300โอเค ขอเยี่ยมหมดแล้วเหรอ ยัง
กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับ ลัคกี้ รีเทิร์น นะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมทุกคน <laughs> วันนี้เรามาเล่น Win Win Fish Prawn Crab นะครับทุกคน น้ำเต้าปูปลา <laughs> ถ้าชื่อไทยก็ไทยๆน้ำเต้าปูปลานะทุกคน ของค่าย PG ครับ ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันครับทุกคน ครั้งแรกนะครับ แต่วันนี้ผมเอาทุนเข้ามา 3,000 บาทนะครับทุกคน แต่ ทำไมมันเป็น 2,999 ล่ะ อ๋อ ผมเน้นเลขมงคลครับทุกคน 999 นะทุกคน ก้าวหน้าก้าวไกลนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปดูวิธีจ่ายก่อนนะครับ ไม่เคยเล่นนะทุกคนเกมนี้ โอเคครับสัญลักษณ์นะทุกคน free spin ตัวแพงจะเป็นแพงสุดจะเป็นวายนะครับ รองลงมาจะเป็นพวกสัตว์นะครับไก่ปู นี่อะไรอ่ะเหรียญเหรอไม่เข้าใจนะครับ เป็นเหรียญแล้วก็เป็นน้ำเต้ากุ้งปลานะครับ ต่อไปก็เป็นเอทคิงแหม่มแจ็คนะครับ โอเคครับ วายแทนได้ทุกตัวนะครับทุกคน free spin ครับ ตัวคูณโอเคครับ เกมนี้ถ้าจ่ายตัวคูณเพิ่มขึ้นทุกครั้งนะครับ ถ้าไม่จ่ายก็กลับไปที่1ครับทุกคน free game แค่3หมุนครับทุกคน โอเคประมาณนี้ครับ กดง่ายๆครับ กด basic แล้วทุกคน ก็ทุน 3,000 นะทุกคน ผมจะ bet สัก bet สัก30ครับทุกคน ผมจะเปิดเทอร์โบนะครับ 50หมุนครับทุกคน เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ว่ามันดีไหมนะครับ โอเคเพื่อน โอเคส่งคล้ายๆพวกเกมทั่วไปเลยครับทุกคน แต่ว่ามันมีซื้อ free spin นะครับ ผมดูทรงแล้วเนี่ย นี่ดูทรงไอ้เหี้ยทำทรง <laughs> ทำทรงเหมือนเก่ง ผมดูทรงแล้วเกมเนี้ยไม่มีซื้อ free spin แปลว่าข้างในมันอาจจะจ่ายดีนะทุกคน หมายถึง มันโอกาสแตกในอ่ะ จ่ายเยอะกว่าแตกข้างนอกนะเพราะว่ามันไม่มีให้ซื้อทุกคนเข้าใจลมไหมโอเคขาดตัวเดียวเพื่อน ขาดตัวเดียว โอ้แม่งจ่ายหน่อยน้ำเต้าเอ้ยเชี่ยเพิ่งเห็นน้ำเต้าน้ำเต้าโอเคน้ำเต้าดอกนี้แพง น้ำเต้าดอกนี้แพง2,300สวย ลงมาทีเถอะเพื่อนรอนานแล้วโอ้ยเหี้ยกุ้งโอ้แม่ง เฮ้ย โอเคไม่เป็นไรครับให้อภัยนะครับทุกคนตั้งแต่เรามา2,400ครับ โอเคครับสถานการณ์ดีนะทุกคนยังไม่แย่ครับไม่แย่ <laughs> เดี๋ยวมันจะไปแย่ตอนหลังวะ โอเคโอเคครับเข้าทุกคนเข้าไปเกมเข้าไปเกม35หมุนทุกคนเข้าไปเกมครับ น้ำเต้าปูปลาน้ำเต้าปูปลาหัวใจคืออะไรวะ หัวใจคืออะไรวะทุกคนผมไม่เข้าใจวะ เอา free game หมุนฟรีรอบเดียวเหรอเพื่อนเหลือไง อ๋อโอเคครับทุกคน มันเป็นการหมุนแบบ unlimit นะครับทุกคน หมายความว่าถ้ามันไม่จ่ายเนี่ยมันพลาดได้แค่3 ครั้งนะครับแต่ถ้ามันจ่ายเนี่ยมันก็จะมาเต็มหัวใจจะมาเต็มฝาตลอดนะทุกคน ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะโอเคเนี่ยเห็นปะ เวลามันจ่ายเนี่ยหัวใจมันจะกลับมาเท่าเดิมครับทุกคน เวลามันว่าวเนี่ย เวลามันว่าวเนี่ย หัวใจมันจะลดลงหรือเปล่าวะ ถูกต้องป่าวะ อันนี้ก็คือนับจำนวนรอบที่เราหมุนไปนะครับ ใช่ป่ะไอ้แก <laughs> กูเก่งอย่างเงี้ยทำตรงเก่งอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยทำไมไม่เคยเล่น โอเคครับจ่ายมาคูณ11แล้วเพื่อน คูณ11แล้วเพื่อนโอเคครับน่าจะใช่นะทุกคน อย่าเบ้าอย่าเบ้าโอ้โหโอเคครับทุกคนใช่นะครับ ตัวนี้650ครับ ไอ้รอบหมุนข้างล่างคือจำนวนรอบที่เราใช้หมุนไปนะครับ หัวใจคือจำนวนรอบหมุนที่เรายังหมุนได้นะครับทุกคนประมาณนี้นะครับฟีเจอร์เดิมๆครับทุกคนไม่มีอะไรมากครับ เราเข้ามา 3,000 ทุกคนตอนนี้เหลือ1,600นะครับ โอเคครับเราปรับ bet แล้วทุกคน ทรงกำลังดีนะครับทุกคน โอเค ก็มาเล่นครั้งแรกแตกหนักให้เห็นเป็นบุญตาให้หน่อยเดี๋ยวเพื่อนได้เปล่า ก็เดี๋ยวหมดหมุนนี้ถ้ายังไม่มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมจะปรับ bet นะทุกคน bet สัก100ไปเลยครับ <laughs> ไอ้เหี้ยหัวใจกูใหญ่อีกอะ <laughs> bet 100นี่ได้แค่30 ทีนะทุกคนถ้ามันไม่จ่ายอะ <laughs> โอเคครับ QJ ครับ โอ้โหกลับมาเท่าทุนครับทุกคนชิบหายแล้วกำไรเราไปหมดแล้วครับ โอเคดอกนี้ โอ้โหเสียดายทุกคนมันคูณ1ครับ ก็ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับ ตอนนี้ subscribe เลขมันเกินเลขมงคลมาแล้วนะทุกคน88นะตอนแรกอะตอนนี้ มันเลยมาแล้วทุกคน ก็ถ้าทุกคนไม่ฟังที่ผมบอกก็ไปกดกันเลยนะครับผมบอกไม่ให้กดก็ไปกดกันนะ อย่างนี้ก็กดกันเลยนะทุกคน ผมไม่ห้ามนะครับ <laughs> ยิ่งห้ามยิ่งเยอะไอ้เหี้ยบอกให้ไปกดปุ๊บเดี๋ยวก็ไม่มีใครกดอีก <laughs> สังคมสมัยนี้ แย่มากครับ โอเคครับทุกคนปรับ bet ครับ ปรับ bet ดีปะวะ เอาไงดีวะทุกคน ช่างมันครับทุกคน ไอ้เชี่ย มาได้20 ทีเองอ่ะเอา80พอ อ๋อไอ้เชี่ยเพิ่งไปปรับปุ๊บ เป<laughs> ลี่ยนอีกแล้ว โอเคครับทุกคนเราจะ bet 80นะครับถ้าเราได้กำไรเนี่ยเราจะปรับ bet สัก100นะครับ อันนี้เราเอาแค่นี้ก่อนครับทุกคน สั่ง ดูสภาพตัวเองก่อนนะครับทุกคน ก่อนที่จะไปปรับ bet หนักนะครับ โอ้โหมึงช่วยจ่ายเยอะๆใน free game ได้ไหมอ่ะเฮียมึงมาจ่ายหนักข้างนอกตลอดเลยเว้ยนะ โอ้โหเหลือ1,400แล้วทุกคนโอเคโอเคเข้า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  เข้าครับเข้าเข้า สวยเพื่อนสวย นี่ไงโอกาสรางวัลไม่จำกัดนะครับ โอเคครับ Infinity เร็วนะครับทุกคน โอเคดอกนี้แล้วก็สอง ปลาสวยเพื่อน อยาก โอเคครับกุ้งปลากุ้งปลาเต้ากุ้งปลาเต้าโอเคกุ้งปลามาอีกแล้ว <laughs> คิวเต้าคิวเต้ามา <laughs> คิวเต้า <laughs> ไอ้ยาอะไรวะเนี่ยคิวเต้า โอเคโอเคเปิดนี้กำไรครับทุกคน อีก500คืนทุน ทำได้วะ โอเคคิวปลาเต้ามาอีกแล้วนะทุกคน โอเคครับ สวยมากหลายๆไปเลยคูณ10แล้วคูณ10แล้ว โอเค เจปลาเจปลาปลาเจลาเปล่าวะ เฮ้ยอย่าว่าวอย่าว่าว ว่าวสุดท้ายอย่าว่าวเพื่อนขอร้องโอ้โหแม่ง ไอ้เชี่ยบามาไม่สุดทุกคน โอ้ เกมเข้ายากเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะปรับเบ็ดนะครับ ไปครับให้มันหมดไปเลยทุกคน ให้แม่งหมดไปเลยนะครับ เฮ้ย โอ้โหชิบหายแล้วกำไรละไปมาแล้วทุกคน <laughs> กลับมาเจ๊งโอเคโอเค ไอ้เชี่ยเข้าไปเกณฑ์ไว้หนึ่งมาเลยจะไฟกูไปละ รอบที่สามนะทุกคนรอบแรกจ่ายมา600อ่ะรอบสองจ่ายมา2,200นะครับ เรามาลุ้นนะครับรอบนี้จะจ่ายเท่าไหร่ครับ <laughs> แต่จ่ายมาละ5 บาทครับเน้นๆโอเคดอกนี้730ครับโหโคตรแพงเลย ไอ้เหี้ยตัวเลขครับตัวเลขครับตัวสอนคนเห็นนะ ดูดิ <laughs> เกมเอียงเนาะ โอเคปลาแพง480โอเคปลามาอีกแล้วปลามาอีกแล้วประยุทธ์แมวนะปลานี่แมวนะ <laughs> เขาเน็ตจังไรนะทุกคน โอเคบอกมา2,000ครับ อุ้ยดอกนี้ยาวใหญ่ดอกใหญ่2,300โอเค อ๋อเยี่ยมหมดแล้วเหรอ เฮ้ยยัง โถเลยชิวเลยอีก3หมุนดอกใหญ่3,400สวย3,400สวย3,400สวย หลายๆเลยหลายๆเลยเพื่อน โอเคปูมาครับปูมาขาเกไม่ใช่ <laughs> 4,800ทุกคนดอกนี้รางวัลเมกานะครับ โอ้โหหมุนจะจ่ายเกือบหมื่นแล้วทุกคนอีก500ถึงวะโอเคปูมาอีกแล้ว <laughs> ปูมา ปูมา โอเคทุกคนถึงหมื่นแล้ว ไอ้เชี่ยเกมมาว่ะ น้ำเต้าปูปลาว่ะทุกคนยุคนี้มันต้องเกมนี้ครับทุกคน ผมจะมาเปิดศักราชแห่งสล็อตครับ ผมจะมาเปิดศักราชแห่งสล็อตนะครับทุกคน เฮ้ ครับทุกคนเดี๋ยวเราเล่นแบบปัดเศษนะครับ ไอ้เชี่ยแม่งไม่มี20หมุนเดี๋ยวไอเวนะโอเคไม่เป็นไร30หมุน เฮ้ ปัดเศษครับทุกคน 2,000นี่คือกำไรนะครับที่หัวมาเล่นน่ะ โอ้โหเยอะบ้า what the fuck เฮ้ยเจใจ สวยสิสวยคิว ควรสวยควรเฉยอะไรหรอ <laughs> สวยเพื่อนสวย โอเคเข้าไปเกม กำไร อันนี้คือกำไรจัดๆแล้วทุกคน ไปเพื่อนเดี๋ยวว่า เดี๋ยว ว่าเดี๋ยวให้ โอเคปลากุ้งทำไมวะไม่กินวะปลาของกินเฉย <laughs> ปลากุ้งครับ <laughs> ไอ้เคียเล่นอะไรของกูเนี่ย เขิน โอเคเพื่อนตัวเจ โอเคน้ำเต้า โอเคกุ้งมา ไก่โอ้ไก่ไม่มาทุกคน <laughs> ไก่ไปไหนอะเพื่อนโอเคปลากุ้งน้ำเต้า กุ้งมาอีกแล้วทุกคนยุคแห่งกุ้งครับทุกคน โอเคครับ 1,055ครับทุกคน คูณ10แล้วคูณ10แล้วเพื่อน คูณ10แล้วเพื่อน โอเค เพิ่มตัวคูณไปก่อน เพิ่มตัวคูณไปก่อนถ้าไม่จ่ายก็เพิ่มตัวคูณไป โอ้โหทุกคน ผมสุดท้ายโอ้โหเฮีย ไม่จ่ายแล้วแน่เลยวะโอเคเรียบร้อยกูไปนะทุกคนไม่อยู่แล้วครับ ไม่อยู่นานนะทุกคน โอเคครับทุกคนวันนี้บวกมา11,000 บาทนะทุกคนโคตรเอาอะโคตรเก่ง สล็อตนี่ต้องลัคกี้นะทุกคน รีเทิร์นเท่านั้นนะ ก็วันนี้ประมาณนี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับถ้าชอบนะถ้าไม่ชอบก็ต้องกดนะทุกคนผมบังคับนะ ไม่งั้นผมจะตามไปเซ็ตหยอกคุณนะครับ <laughs> ก็วันนี้บวกมา10,000นะทุกคน ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน ผมนี้ ขอลาไปก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ อ๋อทำไมไปแต่เสียงวะ